เจริญพร โยมสงสัยไหมว่า การนั่งสมาธิ มันได้อะไรขึ้นมา บางคนตั้งข้อสงสัยว่านั่งหลับหูหลับตาอยู่เนี่ย มันจะได้อะไรขึ้นมา ทั้งๆที่เราก็นั่งเป็นประจำอยู่แล้วใช่ไหม บางคนนั่งใจลอยบางคนนั่งทำงาน บางคนนั่งเม้าท์มอยกับเพื่อน นั่งอ่านหนังสือ แล้วการนั่งสมาธิแตกต่างจากการนั่งทั่วๆไปอย่างไร วันนี้ชี้แจงให้เห็นภาพนะว่าเฮ้ยเราทำสมาธิ ไม่ว่าจะเป็นการนั่ง การยืน การเดินหรือแม้กระทั่งการนอนด้วย ไม่ว่าจะทำสมาธิด้วยอิริยาบถไหน ก็สามารถจะมีผลประโยชน์อย่างน้อย4ประการนี้ ซึ่งถ้าใครเข้าใจหรือมีความศรัทธาเรื่องนี้ก็จะมุ่งมั่นตั้งใจทำ แต่ถ้าไม่เข้าใจไม่ศรัทธา ก็งั้นๆแหละ ก็คือไม่สนใจทำมันเหนื่อยมันลำบากใช่ไหม แทนที่จะนั่งดูหนังฟังเพลงนั่งเมาท์มอยกับเพื่อน หรือนอนเล่น หรือทำอะไรเรื่อยเปื่อย หรือบางคนบอกว่าเอ้ยเอาเวลาที่ไปนั่งตรงเนี้ยไปทำมาหากินดีกว่าไหมจะได้หาเงินหาทอง <laughs> ก็ต้องบอกว่า เราฝึกสมาธิเพื่อจะได้มีความพร้อมในการรับมือกับปัญหาชีวิตทั้งหลาย สามารถจะจัดการเรื่องราวต่างๆในชีวิตได้ดียิ่งขึ้น เพราะผลของการ ฝึกสมาธินั้นมีผลถึง4ประการด้วยกัน ประการแรกคือมันจะทำให้เรามีความสุข เป็นความสุขที่เกิดขึ้นโดยที่ไม่ต้องอาศัย อะไรมาปรุงแต่ง ปกติเราจะมีความสุขก็ต่อเมื่อได้กิน ได้ดื่มได้เที่ยวได้ดูใช่ไหม ได้สัมผัส แต่ความสุขที่เกิดจากการทำสมาธิเนี่ยเป็นความสุขที่เกิดจากการละการวาง คือไม่ต้องมีอาศัยอะไรมาบำรุงบำเรอ ไม่ใช่ได้กินของอร่อยๆแล้วมีความสุขได้ดูหนังฟังเพลงสนุกๆแล้วมีความสุข เรียกว่าเป็นความสุขที่ไม่ต้องซื้อหา เป็นความสุขราคาต่ำเรียกว่าไม่ต้องใช้เงินซื้อด้วยซ้ำไป แต่เป็นความสุขที่คุ้มค่า เพราะอะไรเพราะมัน มี ความซาบซึ้ง มีคุณค่ามากกว่าความสุขทางโลกทั่วไป บางคนบอกความสุขในการมีเพศสัมพันธ์นั้นสุดยอด บางคนติดตรงนั้น บางคนมีความสุขจากการเล่นการพนัน มีความสุขจากการเสพสิ่งเสพติด หลุดโลกไป แต่ก็ไม่สู้ความสุขที่เกิดจากการเจริญสมาธิ เมื่อจิตสงบมันมีปิติเอิบอิ่มในใจมีความซาบซ่านมีความสุขมันเหนือจะบรรยายต้องสัมผัสเอง และความสุขอย่างที่กล่าวมาเนี่ยมันก็มีหลายระดับ มีความลุ่มลึก และมันจะเป็นพลังของใจในการทำสิ่งต่างๆได้มากมาย ทำให้ใจเราพร้อมในการทำสิ่งต่างๆในการคิดอ่านในการรับมือจัดการกับสิ่งต่าง ใจมันจะไม่หวั่นไหว เพราะมีความสุขเป็นพื้นฐาน คนที่สุขใจได้ง่ายเพราะมีความสุขจากภายในเป็นพื้นฐาน แต่คนที่ไม่มีความสุขจากภายในเป็นพื้นฐานในเวลาเจอความกดดันนิดๆหน่อยๆหรือเจอความเครียดเจอเรื่องแย่ๆเนี่ยก็เป็นทุกข์แล้วก็เครียดละ อยู่ไม่สงบแล้วเพราะไม่ได้ฝึกใจตัวเอง ประการที่สอง ท่านใช้คำว่า เป็นไปเพื่อญาณทัศนะ คือมีความสามารถทางจิต เพิ่มขึ้น เช่นความสามารถในการคิดในการจำในการทำความเข้าใจต่างๆยิ่งไปกว่านั้นคือ เพิ่ม ความสามารถในการระลึกชาติหนหลัง หูทิพตาทิพมีอิทธิฤทธิประการต่างๆ บางคนอาจจะไม่ได้ต้องการถึงระดับนั้น อาจจะแค่ระดับพื้นๆเช่นความจำดีขึ้น ความคิดอ่านลึกซึ้งขึ้น ทำความเข้าใจอะไรได้ง่ายขึ้น แก้ไขโจทย์ยากๆได้ง่ายขึ้น อันนี้ความสามารถทางจิตมันพัฒนาขึ้น เข้าใจอารมณ์ความรู้สึกของคนอื่นได้ง่ายขึ้น หรือสามารถจะสื่อสารความเข้าใจความคิดตัวเองให้แก่ผู้อื่นได้ดีขึ้น นี่เรียกว่าเพิ่มศักยภาพในการทำงานของเรา เพิ่มประสิทธิภาพหรือผลลัพธ์ในการใช้ชีวิต ถ้าเราฝึกมากๆเข้าเนี่ยอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ต่างๆก็เป็นไปได้ เรื่องที่เคยลืมไปแล้วเนี่ยเป็น10 ปี 10 ปีก็สามารถระลึกย้อนกลับไปได้ อันนี้เรื่องนี้ต้องพิสูจน์กัน รู้วาระจิตรู้ใจคนอื่นว่าเขาคิดอะไร สามารถทำนายทายทักได้อย่างถูกต้อง อย่างนี้เป็นต้น เรื่องการเหาะเหินเดินอากาศดำดินเนี่ยเป็นเรื่องไม่เหลือวิสัยแต่คนทำจริงอ่ะ จะมีใครทุ่มเทจริงๆหรือเปล่า ถ้าทำจริงก็ได้ผลจริง ประการที่3มีสติสัมปชัญญะ เพิ่มขึ้น ความผิดพลาดพลั้งเผลอในการตัดสินใจ น้อยลง ตัดสินใจได้ดีขึ้น ความคิดความอ่าน อารมณ์ความรู้สึกมั่นคงขึ้น พอมีสติสัมปชัญญะเพิ่มขึ้นคุณธรรมประการต่างๆก็เกิดขึ้น ความเมตตาความกรุณา คุณงามความดีเกิดขึ้นในใจสามารถจะ สร้างสรรค์พัฒนาชีวิตตัวเองและผู้อื่นได้อย่างดีขึ้นชีวิตตัวเองก็มีคุณค่ามีประโยชน์เพราะอะไร พูดทำและคิดอย่างมีสติ สัมปชัญญะอันนี้เป็นผลที่เกิดขึ้นจากการมีสมาธิ ประการที่4ก็คือความชั่วในใจที่ท่านเรียกว่ากิเลสเนี่ย ลดลงโดยลำดับ ความโลภความโกรธความหลงความอิจฉาริษยา ความง่วงเหงาหาวนอนความเห็นแก่ตัว ความกระด้างถือดีเป็นต้น ลดลงโดยลำดับ พร้อมๆกันนั้นความทุกข์ก็ลดลงไปด้วยเพราะกิเลสเป็นเหตุแห่งความทุกข์ใช่ไหม ที่เราตัดสินใจทำสิ่งที่มันผิดพลาด ทำสิ่งที่ไม่ดีประการต่างๆเพราะเรามีกิเลส ในใจ การฝึกสมาธิมากๆก็จะไม่ กิเลสในใจลดลงโดยลำดับ ถ้าเราเข้าใจตรงนี้เราจะมุ่งมั่นตั้งใจ แม้จะเหนื่อยจะลำบากจะยากบ้างในตอนแรกเพราะเราไม่คุ้นเคย เพราะเรายังไม่ได้แยกแยะเพราะเรายังไม่เข้าใจความจริงหรือเพราะเรายังไม่ได้ศรัทธาจริงๆก็ต้องทำไปก่อนจนมีผลลัพธ์บางอย่างเกิดขึ้น เกิดความสุขความแช่มชื่นขึ้นเกิดกำลังใจอยากทำมากขึ้น เกิดผลลัพธ์ความสามารถทางจิตบางอย่างขึ้นเชื่อแล้วว่ามันเป็นไปได้จริงความศรัทธา ความจริงจังก็จะเพิ่มขึ้นโดยลำดับ เพราะฉะนั้นใครที่กำลังทำอยู่และยังไม่มีผลลัพธ์อย่างที่ตั้งใจก็อย่าเพิ่งท้อเนาะ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆทำอย่างต่อเนื่อง และผลลัพธ์ก็จะตามมาอย่างที่น่า ประทับใจ อย่างที่แบบ รู้สึกว่ามันคุ้มค่าแรงที่เสียไป การที่เราปล่อยเวลาให้ล่วงเลยไปโดยเปล่าประโยชน์เช่นเมาท์มอยหรือทำเรื่องไร้สาระต่างๆหรือบ่นว่าคนนั้นว่าคนนี้ หรือนั่งใจลอยอย่างเงี้ยเยอะแยะไปหมดถูกไหมเราใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ตรงนี้บ้าง ก็จะดีไม่น้อย ว่าไหมโยม เรียนเชิญได้ฝึกฝนกันเนาะ เราจะได้เห็นคุณค่าของการมีศาสนา เราเห็นคุณค่าของการมีธรรมะ เห็นคุณค่าของการเป็นคนดี เห็นคุณค่าของการฝึก หัดพัฒนาตนเอง เจริญพร